ไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเกสสวย
นะคะวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์กับช่วงแนะนำรถเข้าใหม่นะคะวันนี้อยู่กับเกโตออโต้คาร์ค่ะ
ใช่ครับ ผมจอยโตออโต้คาร์ครับ
ระหว่างทางไปหกล้มทำอะไรมาหรือเปล่าคะกางเกงขาดเชีย
ก็เพิ่งกลับมาจากภารกิจนะฮะก็เลย
อ๋อ
มีสภาพอย่างนี้หน่อยนึงนะครับ
สภาพแบบนี้นิดหน่อยนะคะ
ครับ
กลับมาแล้วก็คือแบบฟิตมาก
ครับ
มาช่วยแบบเก๋แนะนำรถเข้าใหม่ต่อเลยมาดูรถให้ต่อเลยนะฮะ
ครับ
มาดูกันเลยค่ะคันนี้นะคะต้องบอกว่าสวยมาก
ใช่ครับ ตัวนี้ก็เป็นรถยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะ ตัวนี้เป็นตัวรีโวเนาะ
ค่ะ รีโวใช่ค่ะ Toyota Hilux Revo นะคะตัวนี้จะเป็นตัวนะคะ 2.4 ด้วยนะคะเป็นตัว Smart Cab Prerunner นั่นเองรถปี 19.20 นะฮะ
ครับ
แล้วหนูก็งงกับพายกระซิบ
ต่อครับ ต่อครับ ตัวนี้ก็ปี 19 ตัวนี้ก็ได้เป็นหน้าเชนหน้าใหม่เลยนะ ก่อนเปลี่ยนโฉมนะ
ฮะ
2.4 E ครับ อะไร
ค่ะ 2.4 คือพูดไม่จบเขาบอกว่าเราเมื่อกี้เราหนูบอกแค่ 2.4 เขาบอกไม่ได้ต้องมี E พัดให้เขาด้วยนะคะ 2.4 E พัด Smart Cab Prerunner พูดไม่จบเขาไม่ได้เขาไม่ให้เราผ่าน
ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวปี 2019 เนาะผม
ใช่
พูดจบบ้างนะ รอผมบ้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็นก่อนเปลี่ยนโฉมนะฮะ ได้เป็นโฉมนี้เลยโฉมเชนเขานะ เป็นกระจังหน้าแบบใหม่แล้วนะฮะ กระจังหน้าแบบสีดำดูทรงๆแบบทรงสี่เหลี่ยมนะฮะ
สวย
แต่ก่อนเป็นทรงอะไรไอตัวโครเมียม
อ่าฮะ ค่ะ
สามขีดตรงๆนะฮะ ตัวนี้ก็ได้เป็น
ใช่ใช่ใช่
หน้ากระจังใหม่แล้วนะครับ ก่อนเปลี่ยนโฉมนะฮะ
โอ้โห
ต่อสิครับ
เขาจบแล้วเหรอก็ดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูโฉมด้านหน้ากันเลยค่ะสำหรับด้านหน้าเนี่ยอย่างที่พี่จอยบอกเลยว่าเขามีการเปลี่ยนโฉมมาเรียบร้อยนะคะก็จะเป็นในส่วนของตัวกรอบโครเมียมแล้วก็ด้านในเนี่ยนะคะก็จะเป็นสีดำเงานะคะแบบนี้เลยตัวไฟหน้าจะเป็นรูปแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ
ใช่ครับ
Daylight LED แล้วก็ยังมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าต้องบอกว่าดีไซน์ไฟตัดหมอกเขาก็สวยนะ
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นดีไซน์ใหม่นะครับ ส่วนมากจะอยู่ในตัว Edition
โห
ตัวไฟตัดหมอกเขานะ
อ่ะฮะอันนี้คือมาอยู่ในตัว 2.4e คันนี้เลยค่ะ
ครับ
มา
มา เรามาเริ่มดู body กันเลยนะครับ ว่าตัวนี้ body จะสวยขนาดไหน โอ้โห ห้องเครื่องนี่สวยมาก
สวยสวยค่ะ
สู้คนเก๋ไม่ได้อยู่ดี นะครับ วิธีดูก็เหมือนเดิมครับก็ ถ้าเป็นผมนะผมรีวิวทุกคันทุกครั้งนะผมจะ
ค่ะ
พาดูฝากระโปรงหน้าก่อนเพราะว่าการที่ดูรถแบบรวดเร็วก็ดูฝากระโปรงหน้าก่อนว่าฝากระโปรงหน้ามีรอยถอด หรือจะมีรอยซ่อมอะไรหรือเปล่าครับแต่คันนี้ น็อตไม่ขยับ เดิมๆจากโรงงาน
โห
นะครับ น็อตไม่ขยับนี่ดูง่ายแล้ว
ดูง่ายแล้ว
นะครับเพราะว่าก่อนอื่นเนี่ยการที่จะเกิดอุบัติเหตุหรือจะเกิดการเฉี่ยวชนเนี่ยจะโดนฝากระโปรงหน้าก่อนเพราะว่าคานหน้าห่างจากฝากระโปรงหน้าประมาณเกือบ2 คืบนะครับ
โอ้
สังเกตได้ไหมนี่
ค่ะ
นะ โอเคครับแล้วก็มาดู เพิ่มเติมที่ฝากระโปรงครับตัวนี้สติกเกอร์ยังอยู่นะครับเม็ดอาร์คยังอยู่ครบตะเข็บข้างยังสวยๆนะครับ
ใช่ สวยสวย
แผ่นกันความร้อนก็ยังใหม่ยังสดอยู่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาดู ซุ้ม
บอดี้ซุ้มอ่ะฮะ
บอดี้หลักเขานะซุ้มล้อนะครับ ในวงการการดูรถนะครับเขาจะพูดผมขออนุญาตนะครับเขาจะเรียกตีนซุ้ม
อ่า
เขาเรียกตีนซุ้มซ้ายขวา
ตีนซุ้มซ้ายขวาก็คือตรงนี้ถูกต้องไหมฮะ
นะ ฮะซึ่งเป็น ตรงนี้ฮะ ตรงนี้ซับฮะ
นี่
ซับในฮะตรงนี้ตีนซุ้มนะครับผมขออนุญาตจริงนะฮะอาจจะออกอากาศได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเป็นซับ
อ่าฮะ ตรงนี้ตีนซุ้ม อ่ะฮะ เป็นศัพท์ภาษาของเขานะฮะ
นะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็พูดไปเมื่อกี้ว่าตีนซุ้มเนาะถือว่าสวยนะฮะเม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบนะฮะ
ค่ะ อ่า
แล้วก็เป็นเพจนะฮะเป็นเพจตัวนี้เป็นปี19นะฮะซึ่งตัวนี้เป็นปี
ค่ะ
19.20 นะลากจดขึ้นมาเนาะ
อ่ะ ใช่แล้ว
และตัวนี้คานหน้านะฮะคานหน้าตัวนี้จะมี3ชิ้นนะซ้ายขวา
ข้างหน้า
แล้วก็กลางนะฮะกลางตัวนี้ก็มีแค่ลูกศรนะถ้ามีตัวเลขนี่ไม่ใช่นะถ้ามีตัวภาษาอังกฤษก็ไม่ใช่นะ
ค่ะ อ่ะ
คือมีการเปลี่ยนมานะ
เปลี่ยนมาอ่ะฮะ
เพราะตัวนี้คานซ้ายขวาจะมี ภาษาอังกฤษที่ L R
ใช่ค่ะ L R โอเค
นะครับ หัวน็อตเนี่ยจะเป็นสีดำนะฮะสีดำจะไม่เป็นสีเดียวกับตัวรถหรือจะเป็นสีอื่นนะ
อ่า คนละสีกันนะคะอ่ะฮะ
จะเป็นสีดำอย่างนี้นะฮะเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 คือ 2,000 ซีซีนั่นเองนะครับตัวนี้ให้แรงม้าเท่าไหร่คุณเอก
ค่ะ ตัวนี้150แรงม้าค่ะแรงบิดอยู่ที่400นิวตันเมตรนะคะ
โอ้โหเหลือ
ใช่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลบอกก่อนเลยนะคะ 2.4 หรือว่า 2,400 ซีซีจ้ะอือหือ
ครับผมตัวนี้เครื่องยนต์นะแห้ง จุด mark ต่างๆจากโรงงานเขาเดิมๆนะครับ
อืม
แล้วก็ สายพานยังใหม่อยู่นะที่ผมก้มดูนะ
ค่ะ
นี่น้ำยาหม้อน้ำยังเป็นสีชมพูแบบใหม่ๆกิ๊กๆเลย
ใสยังใส
ยังใสอยู่นะ
ใช่
โอเคครับตัวนี้ ผมดูอย่างละเอียดแล้วนะครับตัวนี้เครื่องยนต์ไม่เคยยกเกียร์ไม่เคยผ่านรับประกันโดยโตโตคาครับผม
มาตรฐานที่คุณวางใจค่ะ
วางใจครับต่อไปครับ
โอ้โหด้านหน้าสวยขนาดนี้แล้วนะคะเชื่อว่าทุกคนอยากดูรอบๆตัวรถกันแล้วขยับมาต่อเลยค่ะสำหรับตัวล้อนะคะตัวนี้จะเป็นล้อแม็กจากทางโตโยต้าขนาด17นิ้วค่ะสภาพยางเป็นไงบ้างโกโรจ๋า
สภาพยางตัวนี้ก็อย่างว่านะครับรถตัวนี้เป็นยังปีใหม่เป็นปี 2019 นะยางนี้ยังไม่ใหม่เลยนะยางตัวนี้ให้ไปเลยนะฮะ
ค่ะ
80% ขับได้ยาวๆเป็นหมื่นกิโลแน่นอนครับ
โอ้โห ก็คือไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเปลี่ยนเสียเวลาใดๆทั้งสิ้นใช้ได้แบบสบายๆ
ใช่ครับ
กระจกมองข้างค่ะ จะเป็นตัวโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่จับประตูก็เป็นตัวโครเมียมนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับบันไดด้านข้างสีดำ อย่างที่บอกว่าตัวนี้เป็นตัว Smart Cab ก็จะเป็นรูปแบบ
ครับ
cab 2ประตู แต่ว่าตัว cab ของเขาสามารถเปิดได้แบบนี้เลยนะจ๊ะ
ใช่ครับ เปิดได้ครับเปิดได้โอเคครับมาดูตัว body ต่อนะฮะว่าประตูดูยังไงฮะประตูก็ดูเม็ดอาร์คต่างๆนะฮะเรียงตัวสวยงามนะแล้วก็ตะเข็บเดิมๆโซนตลอดเลยเนี่ยข้างๆหูเนี่ยนะครับ โอเค ฝากระโปรงก็ฝากระโปรง
ค่ะ
ประตูหน้าซ้ายเดิมๆนะฮะโอ้โหนี่ฮะ
แล้วประตูซ้ายค่ะไม่มีซ้ายขวา
และทีนี้นะฮะมาดูตัวซับในนะฮะดูเม็ดอาร์คต่างๆนะฮะเดิมๆจากโรงงานเรียงตัวสวยงาม เม็ดอาร์คของ Revo หรือของโตโยต้าเนี่ยจะดูแบบลึก
อือหือ
ดูใหญ่นะฮะ
อืม
นะครับเหมือนดูพระเลยนะ เป็นข้อสังเกตนะฮะเป็นข้อสังเกตนะ
ก็คือ
เป็นข้อสังเกตแต่ละรุ่นใช่ครับเป็นข้อสังเกตแต่ละรุ่นนะ
ต้องบอกว่ารูเขาจะชัดเจนนะคะ อ่ะ
แล้วก็ประตูตัวนี้ประตู smart cab ตัวเขานะสามารถ cab เปิดได้นะครับ น็อตเดิมๆจากโรงงานไม่เคยถอดเคยแกะอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับแล้วก็ดูตรงนี้หน่อยนิดนึงโอเคเดิมๆจากโรงงานซับในไม่เคยพ่นเม็ดอาร์คไม่เคยตกแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับเดิมๆจากโรงงาน
แล้วก็อีกหนึ่งจุดสำคัญ
อีกหนึ่งจุดสำคัญนะครับก่อนที่เราจะไปดูกระบะนะ
ต้องดูเลย
ตัวนี้ดูเม็ดอาร์คตรงด้านนี้นะตรงซับด้านนี้นะ ผมพาดูทุกครั้งนะที่ผมรีวิวเนาะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้จะมีเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามนะครับแล้วก็จะต่อไปก็มาดู คัสซี
คลาสสิก
ยัง คัสซีสังเกตว่า มีตามดไหมมีสนิมไหมแต่ตัวนี้คันนี้ไม่มีแน่นอนครับรับประกันโดยโตโต้คาร์ครับ
โอ้โห นะคะ อย่างที่บอกตัวนี้เป็นตัว Prerunner ด้วยนะคะ
ครับ
มาดูกันกับด้านหลังค่ะนะคะ ตัวกระจกด้านหลังก็จะมีกับระบบไล่ฝ้าไฟเบรกดวงที่3มีกล้องมองหลังนะคะ แล้วก็กันชนท้ายแลมกีแอบส่อง สวยมากค่ะ นี่ภูมิใจนำเสนอเลยกับตัว Mac Liner
แม็กไลเนอร์ แม็กไลเนอร์ตัวนี้ได้แม็กไลเนอร์จากโตโยต้าเลยนะครับ
ใช่
ตัวนี้มาจากเดิมๆจากโตโยต้าเลยนะครับยังไม่เคยแบบว่าเคยเปลี่ยนเป็นของที่อื่นเลยนะ
ครับผม
เดิมจากโรงงานเลยนะครับมาดู
ค่ะ
body ต่อนะฮะ body ไอตัวกระบะนะฮะ เม็ดอาร์คซ้ายขวา นะครับซ้ายขวา แล้วก็ฝาท้ายตรงขอบเขานี่จะเป็นแบบ เขาแบบยิงมา กลมเส้นเล็กนะฮะส่วนด้านในเนี่ยจะมีกลมเส้นใหญ่หน่อย
อืม อือหือ
ใหญ่กว่าตรงข้างนะครับแล้วก็สามารถจิกเขาได้เช่นเดียวกันนะครับ
อืม
แบบได้ยังสวยๆฮะ
สวยสวยมากไม่มีรอยลึกอะไรเลยชักสงสัยแล้วว่าคันนี้วิ่งเท่าไหร่
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
คือดูท่าทางน่าจะแบบแทบจะไม่ได้ใช้งานอะเหมือนเอาไปจอดทิ้งไว้ นะคะ
ครับ
สวยขนาดนี้อะมาดูฝั่งทางด้านขวากันต่อเลยค่ะทุกคนค่ะนะคะ
ครับผม
ระหว่างตอนนี้กล้องกำลังตั้งเครื่องตามมานะคะ
ครับมาดูด้านขวาต่อนะครับด้านขวาต่อผมก็คือพาดู คัสซีเช่นเดียวกันคัสซีตัวนี้ จะดูสวยงามเช่นเดียวกันแต่คัสซีตัวนี้ข้างขวานี้จะมี เขาเรียกว่าเลข number คือเลขคัสซีหรือเลขตัวถังของเขานะครับ
อ๋อจะอยู่ทางด้านขวา
ครับผม
นะคะอ่ะ
เอานะครับ เรามาเริ่มประตูหน้าขวาประตูขวาดีกว่าเพราะว่ามันมีประตูเดียว ประตูแคปไม่เกี่ยวนะครับตะเข็บเดิมๆจากโรงงาน นะครับจิกเข้าได้เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับแล้วก็ซับใน รถสวยดูง่ายนะครับไปแบบไวๆเลยนะ รถสวยดูง่ายนะฮะ เดี๋ยวหาว่าอุ้ย ทำไมผมเอาแต่รถสวยมารีวิวจังเลยรถไม่สวยผมเอามารีวิวเหมือนกันนะ
คือจริงๆว่าเรามีการคัดรถมาอยู่แล้วด้วยถูกต้องไหมคะเราก็อยากให้ลูกค้าได้รถที่สวยที่ดีพร้อมที่สุดถูกต้องไหมอ่าฮะ
รถที่แบบมีตำหนิอ่ะนิดๆหน่อยๆ ใช่ ครับ ครับตัวนี้เม็ดอาร์คยังสวยงามนะครับซับในไม่เคยพ่นนะฮะเม็ดอาร์คไม่เคยตกแต่งอะไรทั้งสิ้นนะ
ค่ะ
ส่วนซับในตัวนี้ก็น็อตเดิมๆจากโรงงานไม่เคยแกะเคยถอดนะครับผมเปิดไมค์ป่ะเนี่ยเปิดดู
จะจบรอบคันแล้วเปิดไมค์หรือเปล่า
นะครับ ครับ มาครับ
โดยรวมค่ะรอบนอก
เหมือน ข้างต้นเมื่อกี้ที่ผมพูดไปว่าทำไมผมถึงแบบเจอผมทีไรเจอแต่รถสวยๆนะครับรถมีตำหนินิดๆหน่อยผมมารีวิวเช่นเดียวกันนะครับ
อือหือ
ก็คือแบบทางเราคือเป็นรถคัดสภาพนะฮะคือแบบ ส่วนมากจะเป็นรถสวยนะครับรถตำหนินิดๆหน่อยเนี่ยน้อยมากนะครับโอเคครับเรามาเริ่ม สรุปคันนี้เลยด้วยกันนะครับตัวนี้
ครับผมเป็นไงบ้าง
สวยไม่ถอดคุณเก๋อาจจะทราบดีครับสวยว่าคืออะไรครับ
สวยไม่ถอดฝากระโปรงไม่เคยโดนถอดค่ะนะคะตัวประตูด้านข้างอะไรต่างๆคือสภาพเดิมหมดเลยนี
นี่แหละครับที่ทำรีวิวกับผมมานานครับผม
่ ค่ะ
สวยไม่ถอดก็คืออย่างคุณเก๋ว่านะครับตัวนี้สีเต็ม ยางดีแม็กสวยได้
ค่ะ
body หลัก เกรด A นะครับ
สวยขนาดนี้เราต้องดูข้างในแล้วแหละ
ดูนิดหน่อยก็ได้ นะครับ
เชื่อว่านะคะด้านนอกสวยขนาดนี้หลายคนอยากเห็นด้านในและอยากรู้แล้วแหละว่าคันนี้แบบใช้งานมากน้อยแค่ไหนไม่เท่าไหร่เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูด้านในกันต่อเลยค่ะไปค่ะ
ได้ครับ
มาอยู่กับด้านในตัวรถค่ะทุกคนค่ะรอบนอกหน้ารถด้านท้ายแม็กไลเนอร์ว่าสวยแล้วโอ้โหข้างในเขาก็ไม่ยอมกันเลยนะจ๊ะ
ครับ ครับผมตัวนี้
ข้างในคือใหม่มากยังไงฮะ
ด้านในก็ถือว่าเจ้าของเก่าเขาดูแลรักษาได้ดีมากนะฮะจากเบาะผ้าเขาทำเป็นเบาะหนังเรียบร้อยนะฮะ
เฮ้ยของเดิมคือเบาะผ้าเหรอคะ
ใช่ครับตัว E เป็นเบาะผ้าหมดครับ
อ่าฮะตัวนี้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยก็คุ้มนะ
ใช่ครับ
คือแบบเปลี่ยนให้เสร็จสับแล้วหนังคือสภาพดีนะจ๊ะนี่
ใช่ใช่
ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดนะจ๊ะ
ครับ
ยังไงต่อ
เริ่มต่อเลยครับ
ยังไงต่อ
เอาครับ เริ่มฝั่งคนขับก่อนนะครับฝั่ง
ครับผม
คนขับฝั่งผมก่อนนะตัวนี้ได้พวงมาลัยแบบ3ก้านนะครับแล้วก็มัลติฟังก์ชันอีกหนึ่งข้างนะครับไว้สำหรับ ปรับวิทยุ ต่อกับโทรศัพท์ได้นะครับตัวนี้ก็ในโหมด
อือหือ
voice control ได้
โอ้โห สุดยอด
นะครับตัวนี้ยังเป็นกุญแจแบบบิดสตาร์ทอยู่นะครับยังไม่เป็นปุ่มสตาร์ทนะเพราะว่าเป็นตัว
ค่ะ
E นะครับ
ค่ะ
ปุ่มสตาร์ทจะอยู่ในตัว G นะครับ
อืม
ส่วนคอนโซลหน้าตัวนี้ก็ออกแบบได้สวยงามนะครับแล้วก็ ตัดด้วยสีเทา
วัสดุสีเงิน
สีเทาหรือสีเงิน
สีเงินสีเงินนะคะเงินด้านๆนิดนึง
สีเงินนะครับ พร้อมแอร์แบ็ก3ใบ
3จุดด้วยกันค่ะ
นะครับ หน้า ด้านซ้ายแล้วก็หัวเข่าคนขับนะแล้วตัวนี้ก็จะได้แบบ
ใช่แล้วนะคะ
cool box
นี่งัดขึ้นมางัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัด
cool box cool box cool box หมายถึงว่าตู้เย็นเล็กๆนะฮะไม่ได้หมายถึงว่าแบบเป็นเย็นถุงน้ำแข็งนะ
เอาไม่ใช่เหรอ อ๋อ ช่วยในเรื่องของการรักษาความเย็นนะคะตัวนี้ก็จะเป็นช่องใส่เอกสารทั่วไปค่ะแล้วก็ตรงกลางตัวหน้าจอนะคะตัวนี้เครื่องเล่นมีเดีย
ครับ
สวยนะใหม่มาก
ต่างๆออกแบบได้ดีครับ
ใช่ค่ะนะคะก็เชื่อมต่อบลูทูธได้หรือคุณจะรับสายจากตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะตัวแอร์ยังเป็นแบบแมนนวลอยู่
ใช่ครับตัวนี้เป็นแบบแมนนวลนะครับ
ใช่แล้วนะคะ
ถัดลงมาก็จะเป็นตัว USB เนาะแล้วก็ตัว เสียบไฟ 12 โวลต์
ใช่ค่ะ
สองฝั่งนะครับสองฝั่ง
ซ้ายขวา
ไม่ต้องแย่งกันนะฮะได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ
อันนี้เป็นที่อะไรคะ
ที่ใส่เหรียญฮะตัวนี้ที่ใส่เหรียญแล้วก็ต่อมาก็เป็นที่
ที่ใส่เหรียญ วางแก้วอ่ะฮะ
แก้วน้ำนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ
ขับสบายเลย
สบายครับสามารถเล่นเกียร์ธรรมดาได้ด้วย นะครับ
เวลาแบบไปต่างจังหวัดอะไรต่างๆ
ใช่ครับตัวนี้ก็มีโหมดประหยัดนะโหมด Eco Mode นะครับแล้วก็
ค่ะ
Power Mode นะครับ Eco Mode คือช่วยประหยัดน้ำมันนะฮะส่วน Power Mode นี่ก็สามารถให้เร่งอัตราเร่งได้ดีขึ้นนะครับแต่อาจจะเป็นการสิ้นเปลืองน้ำมันเพิ่มขึ้นนะ
ค่ะมาดูตรงกลางนิดหนึ่งนะคะก็จะเป็นช่องใส่ของเนี่ยผสมทั่วไปคืออยากจะบอกว่าสภาพสมบูรณ์ทุกส่วนเลยนะคะ
ครับ ใช่ครับ
รวมไปถึงกับโซนด้านหลังตัวเบาะด้านหลังนะคะสภาพตัวหนังคือดีไม่แพ้ด้านหน้าไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดแล้วก็สังเกตว่าเบาะรองนั่งเขาเป็นทรงใหญ่ด้วยนะไม่ใช่เล็กๆนั่งแล้วแบบอึดอัดคับแคบแล้วก็มาพร้อมกับตัวที่พิงหลังแบบนี้ด้วย
ใช่ครับ ที่หลัง มีฟองน้ำให้เรียบร้อย
นะคะ ใช่ก็แบบสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ
นะครับ ส่วนด้านหลังคาตัวนี้ก็ได้เดิมๆจากโรงงานไม่มียัน
ค่ะ
ไม่มีรอยปากกาเมจินะแล้วก็ตัวนี้ที่บังก็
ยังใส่แบบนี้เลย
ยังมีถุงพลาสติกยังคลุมอยู่นะครับ ที่ใส่แว่นก็ยังดูสวยงามยังดูดีนะครับไฟสามารถเปิดได้ปกตินะ
บอกเลยคันนี้รถปี 19.20 ไม่อยู่ที่
ครับไมล์เท่าไหร่เมื่อกี้ เดี๋ยวผมดู
10,000 ค่ะ
ไฟไมล์หมื่นเดียว
หมื่นเดียว เฮ้ยจริงนะไม่หมื่นเดียวนะบางคนบอกเอ้ยไม่หลักหมื่น 99,999 บาทไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ 10,000 เท่านั้นนะคะน้อยมากไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแบบเครื่องยนต์ body อะไรต่างๆภายในหรือว่าตัวแม็กไลเนอร์ที่เราสงสัยกันว่าเฮ้ยทำไมมันไม่มีรอยเลยนะคะเพราะว่าผ่านการใช้งานน้อยมากค่ะรถสวยขนาดนี้ค่ะนะคะที่โตโต้คาร์ของเราเนี่ยขายอยู่ที่
ครับ
599,000 บาทค่ะ
ครับถูกมากครับ
ใช้แล้วจากราคาเกือบหลักล้าน 985 โดยประมาณนะคะเหลือ
ครับ
599,000 บาทราคาหายไปเกือบครึ่งทั้งที่ผ่านการใช้งานแค่
ใช่ครับ
10,000 โลเท่านั้นนะคะใครสนใจทำยังไงคะกูรูขา
ผมขอสรุปคันนี้ให้แบบเร้าใจกว่านี้ก่อน
ได
นะครับเดี๋ยวผมให้เบอร์ติดต่อไปนะตัวนี้นะครับได้แบบความคุ้มค่านะครับ
้ เราใจ โอ้โห สุดยอดเราใจ
รถบอดี้สวยไม่ถอดนะ
ว้าว
เครื่องยนต์ไม่เคยแกะเกียร์ไม่เคยผ่านะครับ
โอ้แม่เจ้า
ยางดี แม็กสวยแคสซีเดิม
ค่ะ
แม็กไรเดอร์จากโรงงานด้วยตาโตโยต้าอยู่เลยนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ส่วนด้านในนี่ก็ได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็สภาพสวยเกียร์ออโต้ไม่แค่
ค่ะ
10,000 กิโลไม่ซื้อไม่ได้ครับรีบติดต่อมาครับ
อือหือ
083-7777747 ครับผมและ 083-7777757 นะครับ
หลังๆเริ่มไปไหนแล้วคะ
รีบติดต่อมานะครับเดี๋ยวไม่ทันนะฮะรถสวยขนาดนี้นะครับ
ใช่แล้ว
ถูกจากป้ายแดง
เกือบครึ่งใช่นะคะหรือว่าจะเป็นช่องทางอื่นๆเราก็มีนะคะไม่ว่าจะเป็น
ครึ่ง นะครับ
Facebook กับเพจศูนย์รถยนต์มือ2โตโต้คาร์ Line นะคะกับ @โตออโต้คาร์นอกจากนี้ยังมี Instagram TikTok เว็บไซต์ค่ะแต่ใครที่บอกว่าอุ๊ยฉันอยากได้เป็นรูปแบบ4ประตูมีไหม อยากได้เป็นแบบว่ารถเก๋งมีไหม สามารถรับชมรีวิวได้นะคะผ่านทางช่อง YouTube ของเรากับ
โตออโต้คาร์ Channel
ใช่แล้วนะคะ
อย่าลืมกดไป subscribe และกดติดตามนะครับ
ใช่อย่าลืมไป
บอกใครเดี๋ยวฝนจะตก
ใช่อย่าลืมไปปักตะไคร้นะคะแล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ
ครับ
จะได้แบบมีการแจ้งเตือนเรามีอัปเดตคลิปใหม่ๆเพราะว่าเรามีการอัปเดตคลิปทุกวันเลยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยค่ะและบอกเลยคันนี้อย่างที่กูรูพูดมาเลยคุ้มค่ามากๆนะคะหลายทุกอย่างที่แบบยกมาไม่ว่าจะเป็นสภาพรถสวยเกรด
ใช่ครับ
A สภาพเดิมๆดูใหม่วิ่งน้อยนะคะไม่ถอดต่างๆไม่10,000นะคะเบาะก็ได้เป็นเบาะหนังแบบนี้นะคะและราคาหายไปเกือบครึ่งกับ
ครับ
599,000 บาทต้องซื้อค่ะ
ครับผม
ซื้อไหมคะ
ซื้อครับ
ซื้อเลยค่ะนะคะใครสนใจต้องรีบจับจองเป็นเจ้าของเลยค่ะแล้วก็วันนี้นะคะคลิปนี้ต้องขอบคุณกูรูของเราพี่จอยค่ะ
ครับ
นี่นะคะมาช่วยดูรถแล้วรถสวยมากจริงๆ
ครับ
นะคะคันนี้
ตัวนี้หน้าใหญ่มากเลยครับ
อันนี้เป็นรุ่นเจนแล้ว
ครับ
เจนแล้วเหมือนกันนะคะอ้าววันนี้นะคะหมดหน้าที่ของเราสองคนแล้วค่ะเจอกันได้ใหม่คลิปหน้ารับรองว่าเดี๋ยวจะมีรถสวยๆนะคะหรือว่ามีรถเข้าใหม่อะไรอีกมาแนะนำต้องรอติดตามชมค่ะวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
งัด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 
เจอกันนะครับ
งัดงัดงัด
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้ง